สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการปั๊มเรียวนะคะของ ig นะคะ ผ่านเว็บไซต์ KMM-TH นะคะ เป็นยอดวิวนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า Google เลยค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะคะ KMM ค่ะ th นะคะ พอเข้ามาแล้วค่ะเว็บไซต์นะคะจะขึ้นอันดับแรกเลยค่ะ ให้เราคลิกไปตรงที่ KMM-TH .com ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามนะคะ แล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่ไม่มีสมาชิกใครมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนได้เลยค่ะ และกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะ จะมีชื่อผู้ใช้งานค่ะ อีเมลนะคะ รหัสผ่านค่ะ ยืนยันรหัสผ่านนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูตรงที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วเราก็มาดูตรงที่หมวดหมู่ค่ะ หมวดหมู่เราจะหาเป็น ig นะคะ นี่นะคะ เราจะเป็นเพิ่มยอดวิวเรียวนะคะ แล้วก็เป็นบริการนะคะ เราสนใจอันไหนเราก็เลือกอันนั้นได้เลยนะคะ ของเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ อันแรก อันที่สองนะคะ เป็นรหัสสามสี่ศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นคำอธิบายค่ะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะคะ ต่อมาเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์ค่ะ มาใส่ในช่องลิงก์นะคะ ให้เราเข้ามาหน้า ig ที่เราต้องการปั๊มนะคะ ของเราอย่างเช่นจะยืมของคนนี้นะคะ มาปั๊มนะคะ แล้วก็ทำการคัดลอกค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนเลยนะคะ ตรงนี้มียอดวิวอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ นะคะ แล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์เลยค่ะ ปริมาณค่ะ เราจะปั๊มอยู่ที่ สองร้อย นะคะ สองร้อย ค่ะ ราคายังไม่ถึงบาทคือถูกมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ ต่อมาเราจะพาไปดูประวัติการสั่งซื้อเลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นแจ้งรหัสนะคะ รหัสตัวนี้ไว้ใช้เวลาที่จำนวนวิวไม่ขึ้นนะคะ หรือเกิดปัญหานะคะ ให้นำรหัสตัวนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็น บริการที่เราเลือกใช้นะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะ แล้วเป็นสถานะรอดำเนินการนะคะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ช่องทางนะคะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็โอนเงินนะคะ แบบแนบสลิปนะคะ แล้วก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เป็น Ang Pao Wallet นะคะ แล้วก็จะเป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะคะ นี่เลยค่ะ ต้องการเติมเท่าไหร่นะคะ ใส่จำนวนนะคะ แล้วกดเติมเงินได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูที่ตัวช่วยเหลือนะคะ ทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยเหลือ ตัวช่วยเหลือนะคะ ไว้ใช้เวลาติดต่อกับแอดมินนะคะ ผ่านหน้าเว็บไซต์นะคะ นี่เลยค่ะ ให้เราเลือกชื่อเรื่องนะคะ ว่าเรื่องเราเป็นอะไรนะคะ อย่างไงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นรหัสค่ะ รหัสคำสั่งซื้อนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นคำขอร้องของคุณนะคะ เราเลือกนะคะ ว่าอันไหนนะคะที่ตรงกับเรา แล้วก็ใส่รายละเอียดนะคะ ที่เราได้เจอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการแนบรูปค่ะ แล้วก็ทำการส่งตั๋วได้เลยค่ะ ต่อมาตรงนี้นะคะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเป็นหารายได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ ให้เราทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ส่งให้เพื่อนนะคะ เราถ้าเพื่อนมีการสมัครนะคะเราก็เติมเงินนะคะ เราจะได้ทุก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการเติมเลยนะคะ ของเพื่อนนะคะ ที่ทำการสมัครค่ะ และเราก็ดูได้นะคะ ว่ามีคนเยี่ยมชมเท่าไหร่นะคะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รายได้นะคะ สามารถดูได้ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะพามาดูวิธีการติดต่อแอดมินนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็จะมีทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นการติดต่อแอดมินนะคะ ให้เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ ช่องทางนะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ จะมีการติดต่อผ่านตัวช่วยเหลือนะคะ ที่เราสอนไปนะคะ แล้วก็จะมีติดต่อผ่าน LINE นะคะ นี่เลยค่ะ ก็คลิกตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งที่นะคะ จะเป็นสแกน LINE นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวเรียวของเราก็ขึ้นเป็น สี่ร้อยสิบห้า แล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครนะคะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ